ภาพที่สวยจะดูมีมิติคืออะไร วันนี้มาหาคำตอบได้ในหนังสือเล่มนี้ วาดเก่งได้ภายใน สาม เดือน ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ภาพดูสวยนะครับ ก็คือการทำให้ภาพเนี่ยมีมิติมีอะไรบ้างไปดูกัน ในภาพนั้นจะต้องมีการใช้ perspective ก็คือการมีระยะใกล้แล้วก็ระยะไกล ในหนังสือเนี่ยมีภาพประกอบให้ดูนะครับ เขาบอกว่าให้ลองดูภาพภาพนี้ และถ้าเราเนี่ยลองวาดสิ่งที่อยู่ใกล้กับมุมกล้อง ให้ดูใหญ่กว่าความเป็นจริง แล้วก็วาดสิ่งที่ลึกลงไปเนี่ยให้ดูเล็กลงนะครับ สิ่งนี้เรียกว่า perspective และภาพภาพนั้นนะครับก็จะดูมีพลังมากขึ้นด้วย ถ้าใครที่เพิ่งหัดเริ่มวาดใหม่ๆนะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูก็จะทำให้ภาพเนี่ยดูมีพลังดูมีเสน่ห์และสนุกมากขึ้น เคล็ดลับนะครับบอกว่าให้สิ่งที่อยู่ด้านหน้ากับสิ่งที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมีการบังหรือถูกบังเนี่ยมากกว่า หนึ่ง จุด เป็นไงกันบ้างครับกับเทคนิคการทำให้ภาพเนี่ยดูมีมิติ และเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีเทคนิคอะไรมาแชร์กันก็ลองเม้นต์มาบอกกันได้นะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามชัยพลอยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ